สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 22 เดือน 1 ปี 69 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นหวยฮานอยปกติ นอยเดียวเหมือนเดิม 186 แล้วก็ 96 นะครับนะ ผมให้ 8 กับ 4 นะ ฟัน 8 จอเข้า 86 ตรงๆเลยนะ เข้าตรงๆเลย ฮานอยกาซาเจาะ ไม่เข้า พิเศษไม่มี VIP ก็ไม่มานะมาเริ่มจากฮานอยแรกกันเลยเนาะเป็นหวยฮานอยกาซาเด่นวันนี้ก็จะเป็น 0 กับ 9 นะ 0 กับ 9 นะครับ ก็จะมี 05 06 07 95 96 แล้วก็ 97 ตัวกันนะครับ 08 กับ 04 เน้นที่ 0 เน้นที่ 0 ฟัน 0 นะครับ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 05 06 07 แล้วก็ 97 นะครับ หวยฮานอยแรกนะครับ กาซาดก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นพิเศษ <coughs> หวยฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ได้ 5 กับ 4 ก็จะมี 51 50 515 เดี๋ยวก่อน 5 50 ถูกแล้ว 59 41 40 แล้วก็ 49 ตัวกันนะครับ 57 47 52 58 ตัวฟันนะครับเป็นเลข5ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ <coughs> ตัวเน้น5 5 1 5 0 5 9 แล้วก็41นะครับผม ฮานอยนะครับพิเศษ นอยที่2นะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยปกติ นอยนี้4นะ4กับ5นะครับนะเน้นที่4นะนอยเนี่ย4กับ5นะครับ40 41 48 5นะครับ50 51แล้วก็58ตัวกันนะครับ42 42 46 47 49นะผมคิดว่าต้องเป็น4นะนอยปกตินะ เน้นที่4เลยนะ ตัวเนี่ยนะครับ40 41 48แล้วก็50มาแน่นอนนะ วันนี้4กับ5ต้องมาสัก2นอยนะอย่างต่ำนะ เมื่อวานนี้เข้าแค่นอยเดียว หวยฮานอยไม่ค่อยเข้าและ ไม่ค่อยเข้าเลยเนาะแต่ว่าหวยลาวกับดาวโจนส์นี่เข้าบ่อยนะ2หวยนี่เข้าบ่อย ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย VIP สำหรับ VIP 5กับ4 5กับ4 59 50 57ส่วน4นะครับ49 40แล้วก็47ตัวกันนะครับ58 48 51กับ52ตัวฟันนะครับเป็นเลข5ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับ 5 9 5 0 5 7 แล้วก็ 40 5 9 5 0 5 7 4 0 นะครับ หวยฮานอยนะครับ สูตรแยกนอยนะก็ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขวิน เลขวินเมื่อวานนี้ก็ไม่เข้าเลย เลขวินนะวันนี้ก็จะมีเลข 5 นะ เลข 5 เลข 4 0 9 กับ 1เอาตัวไหนดี 9 นี่ก็มาบ่อยเนาะ แต่ว่าสูตร 1 นี่ก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มา 1 5 4 0 1 นะครับ ก็ลองดู จับวินดู 5 4 5 0 5 1 4 0 4 1 แล้วก็ 0 1นี่แหละทุกคนนะก็ จบไปแล้วสำหรับหวยฮานอยนะ วันนี้ 22 ก็ขอให้มาทั้ง ขอให้เข้าเยอะกว่า 1 ฮานอยแล้วกันนะวันนี้นะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ